รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการของดีเมืองไทย พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับทุกๆวันพุธเวลาดีๆแบบนี้เที่ยง 20 นาทีโดยประมาณทางททบ 5 และผมเข้ม มณฑลดำเนินรายการเป็นประจำเช่นเคยครับของดีเมืองไทยรายการที่จะสอดแสวงหาเรื่องต่างๆที่น่าสนใจของเมืองไทยมานำเสนอนะครับทั้งเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่น่าสนใจงานฝีมือรวมไปถึงอาหารการกินวันนี้จะมีอะไรที่น่าติดตามบ้างต้องชมแล้วกันส่วนช่วงแรกของวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพิธีบุญพิธีหนึ่งนะครับของชาวพวนชนชาติในภาคอีสานนะครับชื่อว่าพิธีบุญกำเกียงของชาวพวนมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็น่าสนใจแปลกหูอย่างไรโดยเฉพาะชื่อแปลกมากไปติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ
ชาวพวนในภาคอีสานมีสำนวนพูดกันมาแต่โบราณว่า กำเกียงกำคืนหน้า กำฟ้ากำคืนหลัง กำเกียงคืนหน้า หมายถึงพิธีบุญให้แก่ผีบรรพบุรุษของชาวพวน ซึ่งเรียกว่า ผีย่าผีเกียง กำคืนหน้า หมายถึงกลางคืนของวันหน้า คือมื้อหน้าจะกำกันในเดือนเก้า ส่วนกำเกียง คือการที่ชาวพวนทุกบ้านจะเย็บกระทงด้วยกาบกล้วย หรือใช้กระต้าหรือตะกร้าเก่าๆ มารองรับรูปปั้นดินเหนียว เป็นรูปผู้ใหญ่ชายหญิงและเด็ก รวมไปถึงรูปสัตว์ต่างๆ เช่น วัว ควาย หมู เป็ด ไก่ แล้วนำไปแขวนไว้บนเสา หรือหิ้งบนเรือน ในวันแรม9ค่ำถึง11ค่ำเดือนเก้ารุ่งขึ้นวันแรม12ค่ำ เจ้าบ้านจะถือกระทงหรือตะกร้าไว้ในมือซ้าย มือขวาถือมีดดาบ เคาะฝาเรือน กล่าวคำอุทิศให้ผีนำไปถึงบรรพบุรุษด้วย จากนั้นนำไปทิ้งในน้ำ จะเป็นห้วย คลอง แม่น้ำก็ได้ ให้ไหลไปตามกระแสน้ำ พร้อมกับกล่าวคำสำทับ เคาะมีดดาบกับพื้น เรียกว่าส่งผีย่าผีเกียง เป็นเสร็จพิธี
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา 080 587 1911
อยากชมลิเก คิดถึงลิเกนครอาทิตย์ ลูกบ้านโป่ง
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400 ของดีเมืองไทยในทุกๆสัปดาห์นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาหารการกินนะครับที่ขึ้นชื่อของสถานที่ต่างๆนะครับวันนี้เรายังคงอยู่ที่ร้านอาหารแพแม่น้ำอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราที่วัดสมานรัตนารามนั่นเองนะครับวันนี้นัดกับไกด์สาวสวยไว้ด้วยนะครับจะพาไปพบกับอาหารที่แปลก ก็ไม่แปลกหรือจะแปลกก็ไม่ทราบเพราะว่าอาหารที่พาไปพบในวันนี้ก็คือห่อหมกแต่ไม่ใช่ห่อหมกที่อยู่ในกระทงธรรมดาธรรมดาเป็นห่อหมกที่อยู่ในผลไม้ที่มีชื่อว่ามะพร้าวอ่อน น่าสนใจมากน้อยขนาดไหนห่อหมกทะเลในมะพร้าวอ่อนนะครับที่สำคัญคือเป็นห่อหมกทะเลด้วยนั่นน่ะสิผมเริ่มงงแล้วนะครับว่าทุกอย่างมาผสมผสานอยู่ในอาหารชนิดเดียวกันได้อย่างไรเพราะฉะนั้นต้องไปติดตามได้ในของดีเมืองไทยช่วงนี้เลยครับ ยังอยู่กับผมเข้ม มณฑลแล้วก็คุณปูเป้สุดสวยวิงวิง
ค่ะ
<laughs> วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารแพแม่น้ำนะครับอำเภอเมืองจังหวัด
ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทราที่วัดสมานรัตนารามนี่เองแหละนะครับที่เดิมเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อแล้วก็โดดเด่นมากที่สุดในฉะเชิงเทรา
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
วันนี้คุณปูเป้พามารับประทานอาหารเช่นเคยครับ
ค่ะวันนี้นะคะวันนี้จะแนะนำห่อหมกทะเลค่ะห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
ห่อหมกทะเลใน
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
ใช่
คุณผู้ชมปกติผมจะเคยเห็นห่อหมกอยู่ในใบตองใช่ไหมฮะแต่ว่า
ที่อยู่ในใบตอง เป็นกระทงมั่งเป็นห่อบ้าง
ครับแล้วก็จะใส่เป็นเนื้อเป็นปลาเป็นหมูบ้างนะฮะแต่ว่าที่นี่คือเป็นทะเลก็คือเอาทะเลเอาทรายเอาปะการังใส่มาหมดเลย
ค่ะ ทะเลทั้งหมด ไม่ใช่จะบ้าเหรอ
ไม่ใช่เหรอ เอาเหรอใส่อะไรบ้างใส่แล้ว
ค่ะจะมีปลาหมึกค่ะมีหอยมีกุ้ง
อ๋อ คุณก็ไม่บอกให้ผมเคลียร์ผมก็นึกว่าเอาทรายเอาแม่น้ำทะเลมาใส่ด้วย
แหม เอาน้ำทะเลมาเติมไปด้วย
ก็คือเป็นสัตว์ทะเลทั่วๆไปนะครับเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกเป็นหอยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ลงมาอยู่ในมะพร้าวอ่อนพร้อมแล้วกับเจ้าห่อหมกทะเลในมะพร้าวอ่อนเริ่มด้วยนี่ครับเจ้าปลาหมึกนี่นะฮะที่เป็นสัตว์น้ำนะครับคู่บ้านคู่เมืองไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> อันนั้นมันช้าง
ใช่แล้ว
เป็นสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งก็พอนะ
ค่ะ
อ่ะนี่จะอร่อยขนาดไหนลองชิมดูครับ
เห็นไหมคะที่มีความหอมคือหอมมะพร้าวอ่อน
จะมีความหอมใช่ใช่
ค่ะหอมของมะพร้าว
แล้วก็เครื่องแกงนี่เข้มข้นมาก ทานเข้าไปคำแรกสะดุดปุ๊บเตะมาจมูกอันนี้จมูกบวมเลย
<laughs>
รสชาติก็เข้มข้น
ค่ะเข้มข้น
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีความหอมนะฮะของมะพร้าวอ่อนผสมผสานอยู่ในห่อหมกทำให้เราน้ำลายไหลและที่สำคัญก็คือรายได้ในการจำหน่ายทั้งหมดได้ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับนำไปร่วมสมทบทุนในการร่วมสร้างโรงพยาบาลด้วย
โรงพยาบาลของวัดสมานรัตนารามค่ะ
เรียกว่าอิ่มปากได้บุญ
อิ่มท้องด้วย
อิ่มปากอิ่มท้องได้บุญด้วยนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าช่วงวันหยุดนะครับตะเลิศเนี่ยโอ้โหคนแน่นมากใช่ไหมครับ
ได้บุญค่ะ ค่ะของเราคือ จะโต๊ะจะเยอะคือจะแน่นมากเลยค่ะก็คือถ้าเกิดว่า
ครับ โต๊ะเยอะแล้วเก้าอี้เยอะไหม
เยอะเหมือนกันค่ะ
ก็ออกเหมือนกันใช่ไหม
<chuckles> อาหารอาจจะออกช้าไปอะไรไปอย่างนี้นะคะก็ต้อง
ครับ ได้ข่าวว่า
คือเขาฝากมาขออภัยไว้ณที่นี้
มีอะไรฝากอีกไหมครับคุณ
มีค่ะมีอันนี้
มีอะไรจะ
มีของหวานมาปิดท้ายอีกแล้วค่ะวันนี้สละลอยแก้ว
คืออะไรเอ่ย อ๋อเป็น สละลอยแก้วเป็นอาหารหวานมาล้างปากนะครับนอกจากมีสละลอยแก้วแล้วยังมีเรือนักท่องเที่ยวเห็นไหมครับผู้ชมตอนนี้แหม
ค่ะจะมาเป็นแพเลยค่ะเขาจะ
เขานี่คือเขาเรียกว่าเหมาลำมา
ค่ะเหมามา
เหมามาทั้งแพเลยนะครับแล้วก็มาไหว้พระมาทานอาหารมา
ค่ะมาขึ้นที
นมัสการที่
่ท่าวัดสมานนี้ค่ะค่ะ
มาขึ้นที่ท่าวัดสมานเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจของวัดสมานรัตนารามนะเพราะฉะนั้นอย่าช้ามาเที่ยวกันที่นี่มีทั้งทางเดินทางโดยรถก็มีนะแล้วก็ลงทางน้ำก็มีนะก็เอาห่วงยางไปคนละหัวแล้วก็ว่ายมาไม่ใช่
ค่ะ เดินรถ ทางน้ำก็มี ไม่ใช่นะ
ลงแพอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่รอช้าดีกว่าเรามาทานของหวานล้างปากกันดีกว่านี่ก็คือสละลอยแก้วสัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกเอ่ย
สละลอย ค่ะต้องคอยดูค่ะว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันอีกค่ะ
ครับแต่ว่าตอนนี้สละลอยแก้วอยู่ในมือผมแล้วรับประทานดีกว่า
มาเร็ว <chuckles>
มีน้ำแข็งเยอะด้วยนะครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
สปีดมาสเตอร์รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด สนใจติดต่อโทร 081 319 3939
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
กลับมาในช่วงนี้นะครับทุกๆสัปดาห์ผมจะนำเสนอเรื่องของสุนัขนะครับที่น่าสนใจนะครับทั้งเรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยการดูแลสุนัขแต่ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องของสายพันธุ์สุนัขที่น่าสนใจนะครับสัปดาห์ที่แล้วนำเสนอเรื่องของสายพันธุ์ Golden Retriever ไปแล้วนะครับสุนัขตัวใหญ่นะฮะแต่ว่าน่ารักนะครับส่วนวันนี้จะนำเสนอเรื่องของสายพันธุ์เชาเชานะครับสายพันธุ์นี้มีอุปนิสัยใจคออย่างไรชอบไม่ชอบอะไรนะครับคนที่เคยเลี้ยงอาจจะพอทราบส่วนคนที่ไม่เคยเลี้ยงอาจจะยังต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนนะครับว่าเขาชอบอะไรเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายขนาดไหนกับสายพันธุ์เชาเชาและแน่นอนครับได้ความเอื้อเฟื้อข้อมูลดีๆจากคณะสัตวแพทย์นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเป็นประจำเช่นเคยถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องของสายพันธุ์เชาเชาสุนัขพันธุ์น่ารักพันธุ์นี้ครับ
เชาเชาเป็นสุนัขที่มีพละกำลังเยอะมาก คล่องแคล่วว่องไวและตื่นตัวอยู่เสมอ มีขนหนาแน่นโดยเฉพาะที่รอบคอ ขนมีความมันวาวเป็นประกาย ทำให้ดูมีความสง่างามและมีความเป็นธรรมชาติ หน้าตาดุดันออกจะวางท่าสุขุมพอสมควร ความเป็นมา เชาเชามีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีน เป็นพันธุ์ผสมระหว่างมาติฟและชามอย ภายหลังเริ่มมีชื่อเสียงในประเทศอังกฤษด้วย เพราะได้รับความสนใจจากพระนางวิกตอเรีย ปัจจุบันเป็นที่นิยมไปทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย เชาเชาเป็นสุนัขที่มีความเฉลียวฉลาด มีการตัดสินใจที่ดี รักสงบและความอิสระ เชาเชาชอบวางท่าสุขุมเป็นผู้ดี มีความสามารถในการดมกลิ่นเป็นเลิศ อารมณ์ดี รักอิสระและซื่อสัตย์มาก และชอบเล่นกับคนในครอบครัวมากกว่าคนแปลกหน้า การดูแลรักษาความสะอาด ผู้เลี้ยงควรหมั่นอาบน้ำให้บ่อยๆ เพราะเชาเชาเป็นสุนัขที่รักความสะอาดมาก นอกจากนี้ผู้เลี้ยงยังต้องหมั่นดูแลเรื่องสุขภาพผิวหนัง เนื่องจากเชาเชามีโรคประจำตัวคือผิวหนังอักเสบ ขอขอบคุณคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาในวันนี้
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
น้ำมันธรรมชาติสกัดเย็น สี่สหาย สนใจติดต่อ 089 790 6121
อยากชมลิเก คิดถึงลิเกนครอาทิตย์ ลูกบ้านโป่ง
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
คุณผู้ชมท่านใดอยากนำเสนอเรื่องของดีของคุณนะครับที่เป็นของดีในบ้านเกิดเมืองนอนของคุณหรือว่าเป็นของดีที่คุณคิดว่าน่าสนใจแปลกและก็อยากนำเสนอนะครับเขียนจดหมายมาบอกเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับไม่แน่เรื่องของคุณอาจจะถูกนำมาเสนอออกอากาศก็เป็นได้แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามสิ่งที่น่าสนใจในรายการกันต่อก่อนละกันนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงเทศกาลทานเจกันแล้วค่ะ 1 ปีมี 1 ครั้งนะคะ กับการได้ร่วมทำบุญโดยการงดรับประทานเนื้อสัตว์ และวันนี้แพทก็มีอีกหนึ่งเมนูในช่วงเทศกาลทานเจมาฝากกันค่ะ ตอนนี้แพทอยู่กับเชฟไมค์จากบริษัทมังคิคิงฟู้ดจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เชฟไมค์จะมาทำเมนูอะไรให้เรารับประทานกันคะ
วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูผัดไทยเจนะคะทำจากผลิตภัณฑ์บุกขาวค่ะบุกขาวโมคิค่ะ
โอ้โห ทำง่ายไม่อ้วนด้วยแล้วก็ทำรับประทานได้ง่ายๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราหั่นผักไว้ก่อน หั่นกุ้ยช่ายนะคะ ประมาณ 1 นิ้วค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ เราจะมาสไลด์ค่ะพริกหั่นเฉียงๆนะคะ
อ๋อ ขั้นตอนต่อมาเลยค่ะเชฟ
ค่ะ เราวอร์มกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ
ค่ะ นี่ปึ๊บ
ตัวไชโป๊ค่ะ
ตัวไชโป๊ก่อนนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวบุกกุ้งค่ะ
ด้านนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะหลายคนกลัวนะคะว่าในช่วงเทศกาลทานเจเนี่ยเราทานแต่เมนูแป้งเนี่ยเราจะอ้วนหรือเปล่าเขาบอกเลยว่าบุกกุ้งไม่อ้วนแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ ต่อไปก็ใส่ถั่วลันเตานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่เต้าหู้โมคิค่ะ
นี่
ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เส้นบุกขาวค่ะ
นี่ เส้นนี้นะคะส่งให้เชฟใช้ตัวบุกขาวนะคะแทนเส้นผัดไทยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ
แล้วก็เติมน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ให้ติดกระทะค่ะ แล้วก็ตัวซอสผัดไทยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ที่เราหั่นไว้ใช่ค่ะ
ที่เราหั่นเตรียมเอาไว้
ใส่ลงไปค่ะ
โอ้โห
เพิ่มสีสันให้กับตัวผัดไทยของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นซอสผัดไทยนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักนะคะ เป็นผักกุ้ยช่ายที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ
โอ้โห
แล้วก็ถั่วงอกค่ะ
เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับผัดไทยนะคะ ในรูปแบบของเมนูเจค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆ มองผิวเผินเนี่ยคิดว่าบุกกุ้งเนี่ยเป็นกุ้งจริงๆเลยนะคะเชฟ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะสำหรับผัดไทยเจเนี่ยยังเป็นเมนูเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะเชฟไมค์จากบริษัท Monkey King Food จำกัดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้านะคะแพทกับเชฟไมค์จะมาทำเมนูอะไร ติดตามชมกันได้เลยค่ะ แต่วันนี้หมดเวลาของแพทแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บริษัท มังคีคิงฟู้ด จำกัด 029499992
สนับสนุนโดยบริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
น้ำมันธรรมชาติสกัดเย็นสี่สหาย สนใจติดต่อ 089 790 6121
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
ยังอยู่ในช่วงของวันเข้าพรรษาอยู่นะครับใครที่งดเหล้าเข้าพรรษาก็ขอให้ทำต่อเนื่องต่อไปนะครับส่วนใครที่นะฮะไม่ทานเหล้าดีนะครับจะช่วยทำให้สุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงด้วยส่วนช่วงท้ายรายการนะครับอย่าลืมติดตามพุทธศาสนสุภาษิตนะครับซึ่งได้รับความกรุณาเป็นประจำเช่นเคยเลยจากท่านพระครูประหลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราและต้องขอขอบคุณพิพิธภัณฑ์การฝึกหัดครูไทยสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้ครับอย่าลืมนะครับเมืองไทยมีของดีพบกันได้ที่นี่ของดีเมืองไทยวันนี้ผมเข้ม มณฑลพร้อมทีมงานลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีร่ำๆรวยๆทุกๆคนสวัสดีครับ
ก็ขอเจริญพรในท้ายที่สุดแห่งรายการนั้นก็ขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่าสีลังโลเกอนุตตรังศีลเป็นเยี่ยมในโลก ศีลนั้นถ้าจะว่าไปแล้วก็คือเรื่องของบุคคลผู้รักษากายวาจาใจให้สงบเรียบร้อยจึงเรียกว่าเป็นศีลศีลคือเรียกว่าเป็นการเรียกว่าปกติ เมื่อเรารักษากายวาจาของเรานั้นให้เป็นปกติจึงเป็นผู้มีศีลสังคมใดถ้าเป็นสังคมที่มีความปกติก็เรียกว่าสังคมนั้นเป็นสังคมที่มีศีลมีธรรมฉะนั้นการที่สังคมนั้นเกิดความวุ่นวายนั้นก็เกิดจากเราไม่มีศีลมีธรรมจึงเกิดมีการเบียดเบียนกันมีการฉกชิงวิ่งราวมีการฆ่าฟันกันนะอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นถ้าบุคคลหรือสังคมใดนั้นเป็นบุคคลหรือสังคมที่มีศีลก็จะอยู่อย่างผาสุกอยู่อย่างสงบสุขอันนี้จึงเรียกว่าศีล เป็นเยี่ยมที่สุดในโลกอันนั้นก็ขอฝากไว้ในหัวข้อธรรมแห่งท้ายรายการก็ขอเจริญพร